สวัสดีครับ สวัสดีในยามเช้าๆ นะครับ ก็มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 3 นะครับ พฤษภาคมนะครับผม กะหลังจากช่วงดึกเมื่อคืนนะครับ ก็ได้มีฝนตกมานะครับ ก็ตกบ่โดนนะครับผม ก็ตกแต่ยามใดบ่ฮู้คือกันนะครับผม ก็นอนหลับบ่ฮู้เมื่อนะครับ ตื่นเช้ามาเห็นแต่ฝนเปียกนำหนทางนะครับผม ก็เลยขี่รถแวะมาส่องเบิ่งสวนมันนะครับ ว่าเพิ่นได้รับน้ำฝนบ่นะครับ ก็จากที่ได้เข้ามาสำรวจเบิ่งนะครับผม ก็ได้ความชื้นอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ขวดลงดิน ได้ความซุ่มประมาณบ่ฮอด 5 เซนหรอกครับ ความลึกนะครับ ของความชื้นนะครับผม นี่ครับ ยังมีร่องรอยของน้ำฝนอยู่นะครับ ก็เป็นฝนเทื่อแรกนะครับผม ฝนมื้อแรกของการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมนะครับ วิทยา ว่าสิเกิดพายุฤดูร้อนนะครับผม ก็น่าสิมีเกือบทั่วทั้งประเทศนะครับผม ทั่วไทยนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผม ก็พื้นที่ใดของพี่น้องนะครับผม ยังบ่ทันได้รับน้ำฝนก็รอลุ้นกันไปนะครับผม ก็สิมาหนักๆ แน่ หลายแน่ก็ช่วงมื้อนี้แหละครับ วันที่ 3 หรือว่าวันที่ 4 นะครับ ขึ้นไปนะครับผม ก็พอได้ใจซื่นประมาณหนึ่งนะครับผม ตกมาพอได้คลายความร้อนนะครับผม หลังจากที่ร้อนมาเกือบเดือนนะครับผม ก็บ่เป็นตาอยู่นะครับ ร้อนหลายนะครับผม นอนกลางคืนก็ร้อนนะครับ ก็บ่มีแอร์นะครับ ร้อนอีหลีนะครับ ขนาดเปิดแอร์ก็ยังร้อนนะครับ สู้ความร้อนบ่ค่อยได้นะครับ ก็ดีใจอยู่นะครับ ได้น้ำฝนนะครับ นี่ครับ มันสำปะหลังเริ่มซีดเหลืองนะครับ เหี่ยวนะครับ ถ้าต้นใดใหญ่สมบูรณ์แน่เพิ่นก็จะยืนต้นสู้แล้งได้อยู่นะครับผม ถ้าต้นใดน้อยๆ คาคืบนี่ เหี่ยวแห้งตายหลายต้นแล้วนะครับผม กับมื้อนี้มันของผมอายุได้ครบ 3 เดือนเต็มพอดีนะครับ ครับ ปลูกวันที่ 3 กุมภานะครับผม ต้นก็ยังแคระแกร็นนะครับ บ่เจริญเติบโตนะครับ สมกับอายุวัยของเขานะครับผม ก็คิดว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ถ้าได้รับน้ำฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ เขาก็น่าจะเจริญเติบโตขึ้นพอสมควรนะครับ บริเวณใดงามก็งามนะครับผม ตรงนี้คลุมร่องแล้วนะครับ ใบ ต้นใหญ่ใบหนานะครับ ใบกว้างเลยนะครับ เป็นลักษณะของพันธุ์ CMR89 นะครับผม ถ้าบำรุงดีๆ นะครับ คลุมร่องได้เร็วนะครับผมนะ ลักษณะดินรู้สึกว่าจะแตกคืบแล้วนะครับ <coughs> เขาก็น่าจะลงหัวแล้วนะครับ ถ้าต้นประมาณนี้นะครับผม ซุมต้นน้อยๆ นี่ติพี่น้อง สิเป็นหัวให้บ่นี่ 3 เดือนนะครับ ถ้าอายุช่วงนี้นะครับ ถ้ายังบ่ลงหัวนะครับ ก็ให้พี่น้องฟ้าวมากระตุ้นนะครับ ให้เขาลงหัวซะก่อนนะครับผม อย่าให้เกิน 4 เดือนนะครับ กระตุ้นด้วยตัวไทยหลายๆ แหน่จักหน่อยนะครับ หรือว่าใส่สูตรเสมอก็ได้นะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขากลายรากเป็นหัวก่อนนะครับผม อย่าให้เกิน 4 เดือนนะครับผม ก็หมั่นมาสำรวจแปลงนะครับ ก็ขุดเบิ่งเคลียร์เบิ่งนะครับ ว่ามีหัวหรือไปนะครับ ถ้าช่วงอายุ 3 เดือนนี้อย่างน้อยๆ ต้องมีหัวส่ำไม้ตะเกียบ หรือว่านิ้วก้อยส่ำนิ้วแล้วนะครับผม เขาถึงจะกลายเป็นหัวได้นะครับ ก็ถึงจะบ่ใหญ่แต่ขอให้เขากลายเป็นหัวซะก่อนนะครับ ก็ยังบ่ใหญ่ปานใด เฮาก็คอยบำรุงเอานะครับ ก็บ่ต้องไปเร่งเขาหลายนะครับ บ่ต้องจำเป็นต้องไปให้ปุ๋ยตัวท้ายหนักๆ นะครับผม ตามที่จริงแล้วมันสำปะหลังนะครับผม สูตรที่ลงโตที่สุดนะครับ คือ 2 ต่อ 1 ต่อ 3 นะครับผม ก็คือว่าไนโตรเจน 2 นะครับ ฟอสฟอรัส 1 แล้วก็ธาตุตัวท้ายตัว K โพแทสเซียม 3 นะครับ 2 ต่อ 1 ต่อ 3 นะครับผม จะเหมาะมากเลยนะครับสำหรับมันสำปะหลังนะครับผม บ่จำเป็นต้องไปให้แม่ปุ๋ยนะครับ 0060 เทื่อเดียวเลยนะครับ อย่าฟ้าวไปให้นะครับผม ช่วง 1 ถึง 3 เดือนนะครับ เฮาเฮ็ดโครงสร้างให้มันได้ก่อนนะครับ ให้มันอวบสมบูรณ์ก่อนนะครับ ช่วงลำต้นใบนะครับ ช่วงฐานรากนะครับ เฮ็ดให้เขาใหญ่ได้ส่ำใดแฮ่งดีนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปย้านเขาขึ้นต้นนะครับ พี่น้อง ถ้าระยะปลูกเฮาพอดี ระยะปลูกบ่ถี่นะครับ เขาบ่ขึ้นต้นนะครับผม ก็เห็นช่องหนึ่งนะครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยนะครับ เพิ่นจะใส่แต่แค่ปุ๋ยยูเรียนะครับผม ใส่สองช่วงนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรผสมเลยนะครับ แต่มันเพิ่นก็หัวใหญ่นะครับ เป็นเพราะหยังนะครับ คือว่าโครงสร้างลำต้นเขาอวบใหญ่แล้วนะครับ อวบใหญ่สมบูรณ์นะครับ ระบบหัวระบบรากเขาก็จะตามมาเองนะครับผม หรือว่าดินพื้นที่นั้นๆ นะครับ เขามีธาตุโพแทสเซียมอยู่แล้วนะครับผม ก็บ่จำเป็นต้องไปใส่ธาตุโพแทสเซียมหลายนะครับผม ถ้าเฮาใส่ในปริมาณที่หลายนะครับ แม่ปุ๋ยพวก 0060 หรือว่า 0050 นะครับผม ถ้าเฮาไปใส่โดดๆ นะครับผม ใบเขาจะโลนไวนะครับ แล้วต้นเขาจะแคระแกร็นนะครับ เขาก็ชะงักในส่วนของยอดนะครับ เขาจะบ่ค่อยแทงขึ้นนะครับ ตาเขาจะถี่ๆ นะครับผม อันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับพี่น้อง ผมทดลองมาแล้วปีกายนี่ ต้นเขาจะบ่สูงบ่ใหญ่นะครับผม เป็นการบังคับเขาไวเกินไปนะครับ ถ้าเขาให้เร็วนะครับ ถ้าพี่น้องที่ให้ปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับ หรือว่าปุ๋ยฮอร์โมนทางใบนะครับ บ่จำเป็นต้องไปฟ้าวให้ก็ได้นะครับ พวกธาตุตัวเคนะครับ หรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวที่พี่น้องเข้าใจนะครับผม ก็บำรุงต้นให้ได้ก่อนนะครับ ให้เขากายรากให้เป็นหัวให้ได้ซะก่อนนะครับ ช่วง 3 เดือนนะครับผม ก็หลังจากนั้นเฮามาฉีดเดือนละเทื่อก็ได้นะครับ ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ ในเมื่อเฮาให้ไปแล้วนะครับ เทื่อหนึ่ง เขาก็จะยังคงอยู่ในลำต้นใบแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องไปให้บ่อยนะครับ ธาตุโพแทสเซียมนะครับผม ก็ค่อยๆ ให้เขากินไปเทื่อละหน่อยนะครับ เขาก็จะสร้างกระบวนการของเขาเองนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมนี่ก็จะเฮ็ดหน้าที่เคลื่อนย้ายนะครับ ธาตุอาหารนะครับ ส่วนต่างๆ นะครับ มาเลี้ยงหัวนะครับผม ให้เขาได้ทำงานไปเรื่อยๆ นะครับ บ่ต้องไปฟ้าวเร่งเขาเลยนะครับ ถ้าเราให้ในปริมาณที่หลายเทื่อเดียวนี่ ใบเขาจะโลนไวนะครับพี่น้อง ลางเทื่อเราใส่เกินปริมาณนะครับ ยอดเขาเหี่ยวเลยนะครับ เขาจะชะงักนะครับ จากที่ฟ้าวอยากให้หัวลงหัวไวนะครับ ฟ้าวอยากให้หัวใหญ่นะครับ กลายเป็นเขาต้องหยุดการเจริญเติบโตนะครับ เกือบเดือนพุ้นละพี่น้องนะครับ ธรรมชาติของพืชนะครับ เขาบ่ได้ต้องการปุ๋ยในปริมาณที่หลายนะครับผม ให้เทื่อละหน่อยเอานะครับ ค่อยๆ กินนะครับผม ถึงให้หลายก็บ่เป็นประโยชน์ปานใดนะครับ จะส่งแต่ผลเสียให้เขานะครับผม ค่อยๆ ให้ไปนะครับ ให้ทีละหน่อยนะครับ ให้ดุๆ เอานะครับผม แต่ถ้าช่วงที่ต้องให้ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ บ่ต้องให้ดุก็ได้นะครับผม 15 มื้อเทื่อหนึ่ง หรือว่าเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ถ้าผู้ใดดุฉีดนะครับ 4-5 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะแนะนำว่าอย่าให้ใช้นะครับ สูตร 0060 โดดๆ นะครับ ให้มีส่วนผสมของพวกธาตุไนโตรเจน หรือฟอสฟอรัสพวกนี้นำนะครับ มันจะได้สมดุลนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาให้ธาตุตัวใดตัวหนึ่งหลายนะครับ มันจะไปกดธาตุอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็สูตรที่แนะนำนะครับ ที่แบบมาตรฐานเลยก็คือ เอาง่ายๆ ใช้สูตรเสมอไปจนสิฮอดมื้อขุดก็ได้นะครับ สูตร 20 20 20 นะครับผม หรือว่าสูตรที่ถูกต้องที่สุดนะครับ มาตรฐานที่สุดก็คือ 20 10 30 นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องลองไปเบิ่งนะครับ ในแอป Lazada นะครับ หรือว่า Shopee นะครับผม มันจะมีอยู่นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้ ใช้ได้ตั้งแต่มันสำปะหลังอายุ 1 เดือนนะครับ จนฮอดขุด ใช้ได้เลยนะครับ สูตรนี้ รับรองว่ามันสำปะหลังจะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็สิบ่เกิดการชะงักนะครับ แต่ว่าราคาก็อาจสิแพงนะครับ ปุ๋ยที่เขาผสมเป็นสูตรมานะครับผม ก็หรือว่าพี่น้องอาจสิซื้อพวกทุ่งเศรษฐีก็ได้นะครับ สูตร 25-55 แล้วก็มีปุ๋ยระเบิดหัว 0060 นะครับ มาผสมกันก็ได้นะครับ แต่ว่า 0060 นะครับ ให้ใส่ในปริมาณที่น้อยนะครับ อย่าไปใส่หลายนะครับ ก็ช่วง 3 เดือน 4 เดือนขึ้นไปก็ให้แค่ช้อนกินข้าวเฮาก็พอนะครับ ผสมกับพวกปุ๋ย 25-55 ก็ได้นะครับผม อย่าใส่เกินนี้นะครับ เกินนี้จะเป็นพิษต่อเขานะครับผม ผมก็เคยใส่มาแล้วนะครับ ใส่เกินปริมาณนะครับ ยอดเหี่ยวเลยนะครับ ใบไหม้เลยนะครับผม ก็ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเนาะ ครับ ก็มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิมีลมเย็นๆ นะครับ ลมวีๆ อยู่นะครับ คล้ายๆ ลมหนาวนะครับ สัมผัสได้ถึงลมฝนครับ มีความชื้นพัดเข้ามานะครับผม ก็ฟังกรมอุตุนิยม เพิ่นก็ว่าสิมีฝนตกอยู่ต่อเนื่องอยู่นะครับ เป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์อยู่นะครับ ก็พื้นที่ใดได้รับน้ำฝนก็สิได้หลายอยู่นะครับผม ช่วงบริเวณติดเขต สปป.ลาวนะครับ หรือว่าเขตน้ำโขงนะครับผม จะได้รับน้ำฝนอยู่สิหลายกว่าหมู่นะครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบ่าวโหน่งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็พี่น้องท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมใหม่นะครับผม ก็ฝากกดติดตามซับสไครบ์นะครับ ให้ครบ 1,000 นะครับผม ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เสียสละเวลามาเบิ่งนะครับผม ก็บ่มีหยังนะครับ ก็สิได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเนาะ เป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนะครับ ให้มันสำปะหลังเฮางามนะครับ ได้ผลผลิตหลายๆ นะครับเนาะ ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แบ่งปันนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับ กับการแนะนำอิหยังต่างๆ นะครับ บางท่านก็อาจจะฮู้แล้วนะครับ ศึกษาแล้วนะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับ ก็เป็นการแนะนำนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับเนาะ ครับผม ก็ผมบ่าวโหน่งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ